ผู้เล่ร์แนไทยสำเนือกจีหูเนาะว่าซุปข้าวปนพอดีว่าเรลือนพานติก๊กต๊อกเอรักก็เลยว่าเห็นเราเห็ดก็เลยว่าโอ้ยากไทยยาก,ยาก,ยากว่าเนาะพานมาจาก,กี่ปีล้วก็บริห็ดกินจ้าเถื่อบมอมีโอกาสก่อนอื่นเขาก็มาเกลียมสีนก็เนาะฟักซีเพรามันมุนหมุนเนาะถ้ายากคือมุนะนะเขาก็คิดสว่าสีนหมูนเนี่ยมันคนที่เขาสร้างเขาก็เอาแห้งทั้งเ,เมิดแถวมีฮะลงไปเนื้อสีหมูฮันส่วนประกอบก็จะมีผักบัวผักเทียมนำนาแล้วก็ซีหมู ส่วนเ้นข้าวปูนนี้เวียนจะเอาเป็นเส้นแหงเนอแล้วก็มาตม้มกวยีได้ประมาณนี้หลังจากนั้นก็เอาส่วนผสมที่เฮาเกี้ยวใเมื่อกี้เนะพักบัวพักเทียมหันมาเจียวก่อนมาเจียวให้มันหอมหอมหลังจากนั้นเทาก็เอาคนที่เท้าสร้างหันลงไปโอ้ยบ่มแม่แลวเนะ <laughs> เอาสี่หมูที่เทาฟ้กหันลงไป แล้วเขาก็ขัวเนาะขัวเขามันสุกหน่อยนึงหลังจากนั้นเขาก็มาปรุงด้วยข้าเนียเนาะเกลือเป็นนัวมักนัวหลายกระเสือหลายเนาะหลังจากนั้นก็เอาผงนำนาลงไปแล้วก็เอามาเอ,อ,นนอื้อปนเส้นน้อยนึงเนาะช่วงเวียนกับชิบวเฮ็ดเพชรลายไปเลยเนาะเรพราะว่าอยู่เพื่อนมีเด็กหน่อยเศงคนเข้าขัวทุก